สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กันในเกม Point Click Killer เป็นเกมสยองขวัญแนว Point and Click นะครับที่ว่าด้วยเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ต้องพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งและต้องพบเจอกับเรื่องราวไม่คาดฝันนั่นเองนะครับผมเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมไป Point Click ออสเตรเลียปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก อืม แปดชั่วโมงบนถนน ฉันไม่สามารถที่จะลืมตาได้อีกแล้วอ่ะอ๋อเราง่วงมากเลยเนาะ ตอนนั้นฉันเห็นป้ายโมเตลและตัดสินใจหยุดพักค้างคืนที่นั่น คนที่อยู่แผนกต้อนรับดูเหมือนจะตื่นเต้นมากๆที่ได้เจอคุณ ฮะอันนี้คือตื่นเต้นแล้วเหรอ <laughs> หน้าตาพี่แกดูแบบนิ่งมากเลยอ่ะดูไม่ตื่นเต้นอะไรเลยโอเคเราเข้าไปคุยกับเขากันครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ Point Click คุณหลงทางเหรอ อ๋อเปล่าค่ะฉันกำลังมองหาห้องที่จะพักในคืนนี้นะคะ แน่นอนห้องที่สิบสามมันว่างอยู่มีกุญแจให้นะ คุณสามารถที่จะจ่ายตังค์ผมพรุ่งนี้เช้าได้นะ โอ้โหห้องที่สิบสามซะด้วยอ่ะกุญแจเก็บเลยละกันมาครับ ขอบคุณค่ะฝันดีนะคะ โอเคห้องพักเบอร์สิบสามใช่ไหมแล้วมันอยู่ไหนล่ะตัวละครเราอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ อันนี้ห้องพักอะไรห้องพักเบอร์สิบเราอุตริเข้าห้องอื่นได้ปะ <laughs> อ่าไม่ได้อะมันล็อกฉันต้องใช้กุญแจห้องอ่าฮะแต่ว่าเราไม่มีนะครับเรามีแต่กุญแจห้องเบอร์สิบสาม มีห้องอื่นอีกป่ะมีห้องเบอร์สิบเอ็ดด้วยอ๋อ โอเคก็คงจะเข้าไม่ได้เช่นกัน ยังไงก็ต้องไปห้องเบอร์สิบสามใช่ไหมรับทราบครับห้องเบอร์สิบสามอันนี้เบอร์สิบสองนี่ไงเบอร์สิบสามเข้าไปเลยเลขอันเป็นสิริมงคลนะฮะเลขสิบสาม อ่ามันล็อกอ่ะฉันต้องใช้กุญแจห้องของฉันอ้าว ยังไงอ่ะผมต้องเอากุญแจจากจากไหนจากข้างบนอ๋อแล้วลากมาใส่ใช่ไหม นี่ไงเข้าไปเลย ถูกต้องครับ อ่าใส่เข้าไป โอ้มันเป็นห้องที่ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยฉันหวังว่าฉันจะสามารถนอนหลับสบายนะ โอ้ห้องสวยนะเนี่ยสวยจริงๆ คือแบบโมเตลมันเป็นโรงแรมแบบว่านอนพักคืนเดียวนะครับมันจะไม่นอนหลายคืนเนาะก็ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ เอาแหละผมสำรวจห้องก่อนละกันอันนี้อะไรทีวี เปิดเลย อ้าวไม่มีสัญญาณด้วยเพิ่งชมว่าห้องสวยแต่แบบว่าทีวีใช้ไม่ได้เลย อันนี้เตียงอย่าเพิ่งนอนนะฮะผมขอสำรวจห้องก่อน มีอะไรอีกไหม อันนี้อะไรห้องน้ำโอเคเข้าไปดูกัน อ๋อห้องน้ำอ่างอาบน้ำกดได้ไหมครับ ไม่ได้ด้วยอ่าส้วมอ่ะ ส้วมกดได้ไหม ไม่ได้ อืมงั้นอ่างล้างมือล่ะ กดได้ด้วย อุ๊ย <laughs> นางเอกสวยอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหหน้าตาดีหน้าตาดีเฟอร์ แม่ถึงจะเป็นเกมพิกเซลแต่แบบหน้าตาดีนะครับเนี่ย เอ๊ะ หืม อะไรอ่ะดวงตาของฉันมันแตกต่างไปในแสงไฟเฮ้ย มี jump scare ด้วยอย่างนั้นเหรอ อ๋อเกิดอะไรขึ้นฉันคิดว่าฉันสลบไปพักหนึ่ง ฉันต้องไปนอนจริงๆนะเนี่ย โอเค เหมือนเราจะเหนื่อยจากการเดินทางมากๆครับผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เป็นภาพหลอนหรือว่าแบบ เป็นของจริงอ่ะเราไปนอนก่อนแล้วกัน เหมือนเป็นวิญญาณร้ายสิงอยู่ในห้อง น่าจะไม่มีอะไรแล้วป่ะ งั้นนอนเลยแล้วกันอ่ะนอน อ่าคุณโชคดีที่คุณเป็นคนหลับลึก เฮ้ยเสียงใครกรีด เสียงกรีดร้องจากข้างนอกทำให้คุณสะดุ้งตื่นขึ้น อ้าวเหมือนจะมีการฆ่ากันหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้นข้างนอกเนี่ย อุ๊ยคนร้ายเดินหนีไปแล้ว อุ้ยมีฟ้าผ่าด้วย โอ้ my god มีคนถูกแทงจนตาย เอาว่าเกิดการฆาตกรรม ฉันโทรหาตำรวจดีกว่าก่อนที่ฆาตกรจะหนีไป โอเคความคิดดี เย้ย โอ้ ใครก็ตามที่อยู่ข้างนอกนั่นตอนนี้พยายามจะเข้ามาในห้องของคุณคุณต้องพยายามหลบหนีหรือไม่ก็ซ่อนเอา อุ้ยแล้วมันมันมาแล้วคุณผู้ชมมันมาที่ประตูแล้วเอ่อใต้โซฟาใต้เตียงผมต้องแอบไหนอะฮัลโหลกระจกทั่วไปเลยไม่ได้ห้องน้ำห้องน้ำไปห้องน้ำก่อน แล้วห้องน้ำจะแอบไหนวะ เขาพังประตูหน้าฉันคิดว่าเขาอยู่ในห้องของฉันแล้วโอ้ my god มันอยู่ในห้องของเราแล้วโอ้โหมันเคาะประตูห้องน้ำใหญ่เลยผมผมผมหนียังไงอะผมหนีออกหน้าต่างไม่ได้ซ่อนในอาบน้ำก็ไม่ได้อ่างล้างมือไม่ได้ผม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 โดดลงไปชักโครกได้ไหมผมผมกดตัวเองลงไปเลย <laughs> หนีผ่านชักโครกได้ไหมไม่ได้ผมต้องกดไหนอะผมต้องกดไหนไม่มีอะไรให้กดเลย อุ้ยคุณผู้ชมตรงนี้กดได้ด้วยผมเจอแล้วอะไรวะเนี่ย มีพรมเหรอหาแล้วแล้วเปิดพรมมามันมีแบบมันมีประตูกลข้างล่างเอ้าเฮ้ยมีประตูซ่อนเฉย วิเอาไฟดับมันมาแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยแบบนี้ไม่ดีเลยอ่ะเอาจริงๆแล้วนะ คือคือคือในโรงแรมมันไม่ควรจะมีประตูซ่อนอยู่ในห้องน้ำเว้ยเกิดอุ้ยดวงตาใครวะเกิดมีใครมุดขึ้นมาแบบตอนเรานอนอยู่ทำไงอ่ะ อ่ะบันไดขึ้นไปก่อนครับ โอ้โหแล้ว ฆาตกรมันฆ่าห้องอื่นไปแล้วเว้ยนอกจากห้องเรามันฆ่าคนอื่นไปหมดแล้วไปแล้วครับมันอยู่ไม่ได้อือหือมันไม่ได้ฆ่าแบบแบบธรรมดาเนี่ยมันมันจับห้อยหัวด้วยไอ้นี่โรคจิตมากเออผมออกข้างนอกก่อนไปครับ คนบ้ากำลังออกอาละวาดฉันต้องไปที่สถานีตำรวจ โอเคไปที่สถานีตำรวจผมไปยังไงผมไปรถตัวเองดินี่รถรถคันนี้ผมจำได้มาเลยครับ ไปครับขึ้นรถตัวเอง อ่ามันล็อกอ่ะฉันจะไม่กลับไปที่ห้องของตัวเองเพื่อเอากุญแจหรอกนะอ้าว เท่ากับว่าต้องไปยังไงอ่ะเดินไปเหรอได้ไหม ไม่น่าได้ครับมันไกลเกินเอ่อไปรถคันอื่นได้ปะ กดไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้ครับ เอ้ยคันนี้กดได้ คันสีแดงกดได้ครับ เป็นไง อ่ามันล็อกอ่ะจะไม่มีกุญแจแน่นอนว่าต้องมีกุญแจบางอย่างเนี่ยอยู่ในห้องที่มีการฆาตกรรม ฮะ มีกุญแจอยู่ในห้องที่มีการฆาตกรรมเหรอ ห้องห้องเมื่อกี้เนี่ยนะห้องเบอร์สิบเอ็ด อ่ากุญแจกุญแจ อ้อนี่ไงกุญแจโอเค <laughs> อันนี้กุญแจรถใช่ไหมไปครับรีบไปเลย แล้วผมไปห้องอื่นได้ไหมเนี่ยคิดว่าไม่น่าได้ครับ ไม่น่าได้เอากดไม่ได้ด้วยอ่ะงั้นงั้นงั้นไปเลยแล้วกันเอากุญแจเอ้ากุญแจดอกไหนเนี่ยอ๋อดอกนี้โอเคไปครับไปสายตำรวจ ฉันไม่สามารถใช้มันได้อะ เดี๋ยวนะ ก็คาคีไม่ใช่หรอ อันนี้คีย์ห้องสิบสาม เอ้าใช้ไม่ได้คุณผู้ชมทำไมอ่ะ ไม่ใช่หรอถ้าไม่ใช่งั้นต้องไปห้องอื่นต้องไปคันอื่นแล้วนะ อ้าว จู่ๆตำรวจก็มา โอ้ยตำรวจมาก็ดีเลย โอ้ขอบคุณพระเจ้าคุณตำรวจได้โปรดช่วยฉันด้วย มาแล้วเจ้าหน้าที่ ช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ โอ้ยหยุดอย่าขยับยกมือขึ้น คุณตำรวจช่วยฉันด้วยมีฆาตกรกำลังไล่ล่าฉัน อ๋อเอาละใจเย็นก่อนนะตอนนี้ฆาตกรอยู่ไหนล่ะ เฮ้ยฆาตกรอยู่ข้างหลังคุณ ฮะ อ้าว เอาหายเฉยเลยคุณผู้ชม คือเมื่อกี้มันมีอยู่ตรงเนี้ยหายไปไหนอะ แล้วผมต้องทำยังไงเดินไปดู ก็ไม่มีนะ ผมควรจะเอ่อกดคุยกับคุณตำรวจเหรอ เฮ้ย What the ฉันบอกแล้วฆาตกรอยู่ข้างหลังคุณเอาแล้วขโมยเสื้อผ้าตำรวจด้วยเดี๋ยวก่อน นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย ฮะ เราเรากลายเป็นฆาตกรซะเองเหรอ เอาแล้วขับมาใส่ตำรวจ อย่าบอกนะว่าเราป่วยอ่ะแบบเป็นจิตเภทอะไรแบบเนี้ยคือแบบเป็นบ้าแล้วแบบไล่ฆ่าคนอื่นอ่ะ เฮ้ยรถหมายเลขสี่สิบสองคุณเพิ่งจะกลับมาจากโมเตลใช่ไหมมีอะไรเกิดขึ้นที่นั่นหรือเปล่า ไม่มีอะไรผิดปกติทุกอย่างเงียบสงบโอ้โหเนียนเลยนะ ใช่ข้างนอกนั่นมันเงียบสงบเสมอนั่นแหละ อ้าวแล้วก็เดินจากไป อุ๊ยแล้วตัดฉากไว้ที่ฆาตกร ตายแบบเงียบๆ อ้าวแล้วจบ จบแบบนี้เหรอ เดี๋ยวก่อน <laughs> มันค้างคาใจมากเลยอ่ะคุณผู้ชมโอ้ my god โอ้แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเห็นว่ามันมีเกมเนี้ยภาคสองออกมาแล้วเนาะยังไงเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูกันแล้วกันนะโอ้โอเค ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ